กาแฟไหมคะ กาแฟตอนสายๆ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง YouTube ของนุชนะคะ ชื่อช่องว่ายายนุชคนตัวเล็กนะคะ จาก อาชีพ ก็หมอนุชนวดเพื่อสุขภาพ หรือหมอนุชนวดแก้อาการ ไม่ว่าท่านใดเป็นอะไรยังไงในร่างกาย โทรมาหานุชได้นะคะ เบอร์นุชมีในช่องค่ะ ภูมิใจ นุชอยากเอาสิ่งดีๆมาแบ่งปัน ทำไมนุชถึงบอกทุกวันทุกวันทำไมนุชถึงพูดทุกวันทุกวัน ยิ่งท่านแบบ อัมพฤกษ์อย่างเงี้ยหรือว่าแขนเดาะแขนคดเท้าเดาะเท้างอ มีที่มาที่ไปนะคะแต่ละจุด โดยที่ว่าเราไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ นุช จะบอกวิธีให้และนุชจะไปรักษาให้ อย่างเท้ายืดไม่ได้งอหด เดินไม่ตรง ทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามช่องยายนุชคนตัวเล็กนะคะจากหมอนุชนวดเพื่อสุขภาพนะคะหรือว่า นวดแก้อาการ ถ้าเราจะ พูดว่าแก้อาการ แต่ก็พูดได้นะ เพราะสิ่งหนึ่งที่ภูมิใจคือรักษาท่านพิการท่านหนึ่งให้หายกลับมาเดินได้ตามปกติ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน นุชสามารถ พูดได้ กับลูกค้าพิการท่านนี้ กับลูกค้าพิการท่านนี้101จากร้อยถึงล้านไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะแต่นุชภูมิใจไงคะนุชถึงกล้าพูดทุกวันทุกวัน กล้าพูดเพราะว่า ท่าน พิการ ท่านพิการมาเป็น10 กว่าปี เกิดจากอุบัติเหตุ โดยที่ไม่ได้เกิดจากมาตั้งแต่กำเนิดนะคะเกิดจากอุบัติเหตุรถ ที่ภูมิใจ คือ ท่านไปรักษาถึงเมืองนอก เป็น10 กว่าปี ไม่หาย หมดเงินเป็น10 กว่าล้าน คนรวยค่ะ แล้วมารักษาที่บ้านเรา ไปฝังเข็ม ไปอะไรแล้วก็ไม่หาย ก็ยังเดิน ขางอ ขางออย่างนี้ ขางอเดินมือจับเข่า ไปไหนก็หมุนไปทั้งตัว ใครถามก็หมุนไปทั้งตัว แล้วจะไม่ให้นุชพูดได้ไงคะ เพราะสิ่งที่เราภูมิใจ ไปรักษาถึงต่างแดนมารักษาถึงบ้านเราก็ไม่หาย แต่พอมาเจอนุชมาเจอคิวนุชนุชเวทนาบอกตรงๆว่าเวทนาในการท่านเดิน เวทนาในการที่ท่านเดิน คุณลองนึกภาพดูดีๆนะคะ จากคนอายุแค่50 กว่า กับที่ท่านเดินมือจับเข่าอ่ะเหมือนคน80แล้วมาเจอนุชบังเอิญ นุชเวทนาท่าน เห็นท่านเดินมานี่ เห็นท่านเดินมาในร้านเนี่ย ตอนนั้นนุชทำงานอยู่ที่ เฮลแลนด์พระราม2เป็นจุด เป็นร้าน ที่นุชภูมิใจ รักษาลูกค้าพิการท่านหนึ่งให้กลับมาเดินได้ตามปกติเหมือนเดิม ท่านคิดว่าควรจะภูมิใจไหมคะ หนึ่งในล้านไหม ที่ท่านเป็นน่ะ เขาก็บอกว่ากระดูกทับเส้นใช่ แต่ปัจจุบัน แต่แผนไทยอย่างนุชน่ะนุชบอกว่า พังผืดเกาะเส้นมานาน หินปูนเกาะ เหมือนข้าวขี้ไคลเกาะพื้นนั่นแหละค่ะ เกาะมานาน เกาะมานานไม่รู้จักแก้ก็ไม่หาย ฝากกดติดตามช่องยายนุชคนตัวเล็กนะคะ